ชมพู่ ทำไร ไปทำงานได้แล้วไป มาเร็ว
สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ ชมพู่จะมาวาดภาพให้คุณ โอเคนะ ยิ้มหน่อย ไหนลองทำท่าอย่างนี้สิ ไม่เอาดีกว่า ยิ้มยิ้มค่ะ ยิ้มกว้างๆเลย เงยหน้านิดนึง เอียงหัวไปทาง นี้นิดนึง ยิ้มเยอะๆนะ โอเค ไหนลองชูสองนิ้ว ไม่เอาดีกว่า ยิ้มยิ้มอีก ยิ้มอย่างนี้ โอเค อีกนิดนึงจะเสร็จแล้วนะ ยิ้มกว้าง เสร็จแล้วค่ะ
มาแชร์ความสุขกันไหม